สวัสดีตอนเช้าจ้าพ้อกับสวนธัญรัตน์และปาริชาติอีกแล้วจ้า มื้อนี้เราสิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าหรือข้าวสวยจ้า เป็นอัน เมนูใบยี่หร่าขาปูเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิมีใบยี่หร่าจ้า หรืออันเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือกะเพราควายจ้าพี่น้อง ตัวนี้มันสิกลิ่นหอมคักกว่ากะเพราจ้า มันสิฉุนกว่ากัน ก็มีอันพริกสดจ้าพี่น้อง มีกระเทียม มีขาปูจ้า ฝากพี่น้องจักหน่อยในเด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูง่ายๆจ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมจ้า เครื่องพร้อมแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้าพี่น้อง พริกกระเทียมจ้า ผัดให้กระเทียมหอมจ้า กระเทียมหอมแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ขาปูลงไปเลยจ้า เติมน้ำล้างโคกความได้จ้า จักหน่อย ค่อยขาปูเขาบ่แห้งจ้าพี่น้อง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวจ้า ผงนัวจ้าพี่น้อง บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ถ้าบ่มักก็ใส่แต่น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสฝาเขียวจ้า น้ำมันหอยจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่อย่างละนิดละหน่อยจ้า สิได้นัว ตามด้วยน้ำปลานิดนึง น้ำตาลนำจักหน่อยจ้า ไผมักหวานก็ใส่หลายได้เลยจ้า แต่สำหรับรัฐใส่เพื่อตัด รสชาติซื่อๆ ช่วงที่เฮาอั่น ปรุงเครื่องเฮาก็เบาไฟเด้อจ้าพี่น้อง ปรุงเครื่องแล้วแล้วเฮาก็ เร่งไฟขึ้นจ้า ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันแล้วก็ซิมรสจ้าพี่น้อง ของรัฐแซ่บแซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแล้ว สุดท้ายจ้า ใบยี่หร่าจ้าพี่น้อง บ่ต้องผัดอีหยังมากมายจ้าเพราะว่า <coughs> ปูมันสุกมาแล้ว ขาปูสุกแล้ว หอมใบยี่หร่าคักเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อข้าวเช้า ปิดไฟจ้า ได้ละจ้ากับข้าวเช้าเฮาจ้า ผัดใบยี่หร่าขาปูจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้อง ไปกินหม้องเฮ็ดงานคือเก่าจ้ากับข้าวเช้ามื้อนี้ล่ะจ้า ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์รัดนำในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนร่ำๆรวยๆสุขคนเด้อจ้า เฮงๆปังๆสุขคน ฝากคลิปนำในเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็บ่มีอิหยังหลายจ้าพี่น้อง ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าขอตัวไปกินข้าวกันจ้าพี่น้อง นี่ละจ้ากับข้าวเช้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า